Rare earth ก็เป็นเส้นเลือดดำของเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ
โห
ซึ่งตอนนี้ เราต้องใช้มันหนักเลยเพราะว่ามันอยู่ในทุกอุตสาหกรรมนะฮะโดยเฉพาะ วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะแล้วก็พวก LED พวกโทรศัพท์มือถือนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ไฮเทคต่างๆพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาเขาก็เลยต้องหานะฮะคือนโยบายเขาถ้าเราดูตั้งแต่สงครามอิรักอิหร่านเนี่ยนะฮะพอเขาเข้าไปช่วยคูเวตนะฮะเข้าไปปลดปล่อยนะฮะเขาก็ไปตั้ง บริษัทขุดเจาะน้ำมันอยู่ที่นั่นเลยนะครับแทนที่เขาจะใช้แคลิฟอร์เนียเท็กซัสหรือว่าคาลเทคเนี่ยเขาก็จะไปเอาทรัพยากรที่ประเทศอื่นเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาต้องการถ่วงดุลจีนนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเป็น ประเทศที่ใช้ rare earth เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ส่งออกนะครับเพราะนั้นเนี่ย เขาก็มองว่าเมื่อประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะมีพวกนี้อยู่นะครับโดยเฉพาะพวกแลนทานัมนะฮะเหมือนที่ท่านรังษีบอกเนี่ยนะฮะก็มีอยู่ในเมืองไทยเราด้วยนะครับที่กาญจนบุรีระนองภูเก็ตเชียงรายนะครับที่เกิดมาเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าเขาต้องไปเซ็นกับ ทุกประเทศนะฮะที่มี การยินยอมนะก็รวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะครับ